อ้าวเราไปต่อนะครับ ก็กฎข้อที่ 1 นะ เราคุยกันมาละว่าขยับมากฎข้อที่ 2 ละ จากปริมาณขยับมาคุณภาพแล้วนะครับ แล้วเราจะมารู้จักกันมากขึ้นนะครับว่าจาก energy เนี่ยเราก็จะขยับมาที่ entropy ละนะครับ โอเค คราวนี้ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ต่อไปเมื่อเรามานั่ง เรียนรู้กับ พารามิเตอร์หรือค่าสมบัติที่เรียกว่า entropy เนี่ยก็คือเขาจะสามารถช่วยให้เรานะครับระบุถึง ideal process ideal cycle ได้ แล้วอะไรเอ่ยคือ ideal process ideal process ตรงนี้ก็คือจะเป็น process ที่ ideal ที่สุดแล้วนะครับ แต่เป็น ideal ที่สุดแล้วไม่ใช่ ideal แบบไม่มีข้อจำกัด แต่เป็น ideal ที่สุดแล้วในมุมมองของ thermodynamics จะเรียกว่ากระบวนการ isentropic process นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันในมุมของ cycle ก็จะมีกระบวนการที่จะมีไม่ใช่กระบวนการ จะมีวัฏจักรที่ ideal ที่สุดแล้ว นะครับ ในมุมมองของ thermodynamics ที่จะเรียกว่า Carnot cycle นะครับ นะจะเป็นตัวที่จะช่วยให้เรา ประเมินกระบวนการประเมินวัฏจักรได้นะครับ งั้นเรามาดูหน่อย เรารู้จักไหมเนี่ยว่าอะไรเป็น process อะไรเป็น cycle turbine เป็น process หรือเป็น cycle ครับ turbine เป็น process นะ ในการที่จะทำให้แก๊สขยายตัวแล้วก็ผลิตงานขึ้นมา เพราะฉะนั้นเป็น process นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า turbine จะทำงานได้ดีที่สุดนะดีที่สุดมากน้อยเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อจำกัดเลย ก็คือเขาจะได้มากน้อยก็จะเท่ากับ isentropic process นะครับ nozzle ล่ะ nozzle ก็เป็น process นะครับในการที่แก๊สจะมีความเร็วมากขึ้นนะครับ โดยใช้พลังงานในตัว enthalpy ไปผลิต ตัวความเร็วของแก๊สนะครับ engine ล่ะ แน่นอนว่า engine ไม่ใช่เป็น process นะครับ เป็น cycle นะครับ เป็นการทำงานที่เป็นวัฏจักรนะครับในการที่จะให้งานออกมานะครับ compressor ล่ะ เป็น process หรือเป็น cycle ก็เป็น process นะครับ เป็น process ที่จะอัดแก๊สให้มีความดันสูงขึ้นนะครับ refrigerator ล่ะ เป็น process หรือเป็น cycle นะครับ refrigerator ก็เป็น เครื่องจักรแบบหนึ่งนะครับที่ทำงานเป็นวัฏจักรนะครับ ดึงงานเข้าไปแล้วก็ผลิตความเย็นให้เราได้ก็เป็น cycle นะครับ คราวนี้ พอเรารู้จักถึง entropy นะครับ รู้จักถึง isentropic process เนี่ย ก็ลองมา ดูหน่อยว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงนะครับ เราคุยกันละนะครับว่า entropy เนี่ยเป็นค่าสมบัตินะครับที่บ่งชี้ถึงระดับของ irreversibility ของกระบวนการหนึ่งๆนะครับ แต่เดิมเนี่ยนะกระบวนการหนึ่งๆนะครับ หากไม่เป็นแบบย้อนกลับได้ ก็จะเป็นแบบย้อนกลับไม่ได้นะครับ กระบวนการจริงนะครับ ที่เป็นกระบวนการที่ย้อนกลับไม่ได้นะครับ statement ตรงนี้จะบอกว่าจะมีการสร้าง entropy เพราะฉะนั้น entropy ก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นนะครับ หรืออย่างดีที่สุดแล้วก็คือกระบวนการจริงถ้าเกิดมันดีจริงๆนะครับ เป็นกระบวนการที่ดีจริงๆก็คือเป็นกระบวนการแบบอุดมคตินะครับ ในทางเทอร์โมไดนามิกส์ที่เราเรียกว่ากระบวนการแบบย้อนกลับได้เนี่ย การสร้าง entropy ก็จะเป็นศูนย์นะครับทันนะคำมันจะวนๆย้อนๆกันหน่อยนะครับ แต่ keyword ก็ key ก็คือจะมาถึงตรงนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นคุยกันมาทั้งสักพักหนึ่งแล้วนึกออกไหมว่าการสร้าง entropy เนี่ยคือการสูญเสียอะไรของพลังงาน การสร้าง entropy คือการสูญเสียคุณภาพของพลังงานนะครับนะเพราะฉะนั้นมันกำลังบอกว่าค่าประสิทธิภาพของ device หรือ engine เนี่ยจะไม่ 100% อ่ะไปต่อนะครับ จากที่เราพอนึกถึงออกแล้วว่าพอนึกออกแล้วว่า entropy มันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างเนี่ย มันก็จะเริ่มมานิยามนะครับ มา derive นิยามของ entropy หาสูตรต่างๆนะครับ ซึ่งคงจะต้องให้ดูรายละเอียดของการ derive ในหนังสือบทที่ 6 นะครับ แต่มันก็จะนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่า Clausius inequality นะครับ แล้วมันก็จะนำมาสู่ principle ที่เรียกว่า increase of entropy principle นะครับ มันบอกว่าอะไร มันบอกว่ากระบวนการใดๆนะครับ 1 ไป 2 2 มา 1 เนี่ย ที่บอกว่ากระบวนการใดๆ ก็เพราะว่ากระบวนการใดๆ ถ้าเกิดเป็นกระบวนการจริงก็เป็น irreversible process หรืออย่างดีแล้วก็เป็น reversible process นะครับ ต่างอยู่ภายใต้ principle ของ increase of entropy แล้วมันบอกยังไงว่า increase of entropy นะครับ ตามความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าระบบนะเขาบอกว่า เพื่อที่ให้ชีวิตมันง่ายขึ้นเนี่ยเราตัดอันนี้ก่อนนะครับ เท่ากับ0นะครับ โดยบอกว่าเป็น isolated system นะครับ isolated system ก็คือไม่มีงานเข้างานออก work เข้า work ออกนะครับไม่ใช่งานเข้างานออก heat เข้า heat ออกนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นแล้วนะ หากกระบวนการ 1 2 เป็นกระบวนการแบบ reversible บอกได้ไหมครับว่า S gen เป็นยังไง S gen นี่คืออ่ะ entropy ถ้าเกิดไปอ่านตรงการ derive นะครับ generation การสร้าง entropy นะครับ ถ้าเกิด 1 2 เป็นกระบวนการแบบ reversible entropy generation จะเป็น 0 ถ้างงจริงๆมาดูหน้านี้อีกสักรอบก็ได้นะครับ จะพอนึกออกได้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้า 1 2 เป็นกระบวนการจริงทั่วๆไปนะครับ เราก็จะบอกว่า entropy generation เนี่ยจะมากกว่า 0 นะครับ ข้างล่างนี้ก็สรุปอีกทีว่ากระบวนการจริงทั่วๆไปเนี่ยเป็น irreversible process นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีการถ่ายเทความร้อนเนี่ย isolated system เนี่ยจะมี delta S เนี่ยซึ่งก็เท่ากับ S 2ลบ S 1ว่างั้นนะครับ มากกว่า 0 นั่นคือในกระบวนการใดๆนะครับ entropy ของ isolated system จะเพิ่มขึ้นเสมอ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ increase of entropy principle นะครับ ตามนี้นะคราวนี้เราจะไปต่ออีกนิดหนึ่งละ อันนี้จะเริ่มงวดเขาละนะครับ กระบวนการในอุดมคติในมุมของพลังงานเนี่ยคืออะไรเพิ่งคุยกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ideal process อะไรทั่วๆไป แต่มันก็คือ reversible process นะครับ อันนั้นก็ดีของมันอยู่แล้วนะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะพบว่าให้ชีวิตมันง่ายขึ้นเนี่ย มันจะง่ายขึ้นจากข้อสังเกตต่อมานะครับว่าในอุปกรณ์ที่หลากหลายเนี่ยจะพบว่าปั๊มกังหันเทอร์ไบน์เนี่ยต่างทำงานในสภาวะเฉพาะอันนึง ก็คือเป็นสภาวะ adiabatic นะครับ ก็คือ Q เท่ากับ 0 พอนึกออกไหมครับ คือปั๊มของเราเนี่ยก็ทำงานออกไปนะ ดึง work เข้าไปนะครับได้ความดันของแก๊สนู่นนั่นนี่ว่าไป แต่ว่า heat เข้า heat ออกในของตรงปั๊มเนี่ยจะถือว่าน้อยมากเทียบกับงานหลักๆที่เข้าไปนะครับ กังหันการไหลในท่อต่างๆ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะอ่ะคราวนี้พอ 1 มาเจอ 2 เนี่ยนะครับ เราจะได้กระบวนการที่สำคัญนะครับ ก็คือ1บวก2เนี่ยจะเรียกว่าเป็น isentropic process นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นความสัมพันธ์ที่เอามาใช้งานได้อย่างดีนะครับ กับอุปกรณ์ทางวิศวกรรมนะครับ เราก็จะบอกว่าในอุปกรณ์ทางวิศวกรรมจะเป็นปั๊มกังหันการไหลในท่อต่างๆเนี่ยกระบวนการที่ดีที่สุดในทางทฤษฎีเนี่ย ก็คือเป็น isentropic process นะแล้วที่ว่าดีดียังไง ก็คือถ้าเกิดเราบอกว่าเรามีกระบวนการนะที่ต้องการงานนะครับ เช่นการปั๊มอากาศเนี่ย ถ้าเกิดเราบอกว่าปั๊มอากาศดีที่สุดคืออะไร อ๋อ ปั๊มอากาศคือ work ต้องใช้ work เข้าไปใช่ไหมดีที่สุดแบบ first law ก็คือไม่ใช้ work เลย เป็นไปได้ไหม ก็บอกว่า first law บอกเป็นไปได้ แต่ในเชิง second law บอกว่า เป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าบอกไม่ได้ว่ามันจะไม่มีข้อจำกัด มันก็มีข้อจำกัดของมันนะครับ ก็คือดีที่สุดก็คือเป็น reversible adiabatic นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ากระบวนการที่ต้องการงานนะครับ ดีที่สุดก็คือเป็น reversible adiabatic แล้วก็จะใช้งานที่เป็นไงครับ น้อยที่สุด ในขณะที่กระบวนการที่ผลิตงานเนี่ย เช่นการผลิตไฟฟ้านะครับ ดีที่สุดคือเป็น reversible adiabatic ก็คือจะให้งานที่มากที่สุดนะ